วันนี้ <laughs> เมื่อกี้มันโดนผมตบล่วงไปนะครับแม่งอย่างนี้เลยเนี่ยเอ้ยเนนเดี๋ยวเรามีคนขโมยกันไอ้เราเป็นคนดีนะครับโอ้ยนี่มันแก๊งเนนนี่หว่าเดี๋ยวนะมันไม่ใช่ผู้เล่นหรอเอาตัวปลอมมันแน่เลย Today is real วันนี้นะครับผมจะมาดูจูอเล็ก
เอ้ย
มา DIN DIN DUN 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 ผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้คือผมไปเล่นกับน้องโฮสคอโลมาแล้วน้องเขาก็ให้ผมมานะครับตัวนี้ไม่รู้ว่าตอนนี้มันลงคลิปไปยังนะน่าจะลงไปแล้วแหละทุกคนผมขึ้นให้นี่คือตัวนี้ราคา15ล้านนะครับ Brainrot God ทำเงินได้ 75,000 ต่อวิคือเยอะมากแล้วเงินผม800ล้านอ่ะวันนี้เนี่ยผมจะมาขโมยตัวเด็กเกียนนะครับซึ่งผมทำคนเดียวไม่ได้โอ้ยอยู่ไหน
เฮ้ย
โอ้ย มึงใครเนี่ย
โอ้ยกลัวเล็กไง
วันนี้ผมได้ตามบักอเล็กมานะคือวันนี้คุณจะมาช่วยอะไรผมเนี่ย
ผมจะมาช่วยทำการตบเด็กเกรียนครับผม
ยังไงนะ
ตบเนี่ยตบเนี่ยตบ
ว้าว
มึงตบกูยืนขึ้นเลยนะเนี่ย
เฮ้ย อ๋อเอาอะไรวะนะเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอย่า
โอเคอย่างแรกเนี่ยผมจะทำการกดเกิดใหม่นะเดี๋ยวผมให้อเล็กมาขโมยตัวเอาไปก่อนเรามีเพื่อนอเล็กมาคุณมาเอาตัวแพงๆไปก่อนเร็ว
เอาได้เลยครับผม
เอาไปเกือบทั้งหมดเลย
มา เฮ้ยมา DIN DIN DUN
เอาไปเลยไปเลยคือถ้าเราปลดล็อกเนี่ยเราสามารถซื้อพวกอาวุธใหม่ๆได้นะครับผมยังขาดบานานี่กับไอแมวปลานะครับอุ้ยผมมี1 billion นะทุกคน
โอ้โห
เอ้ย
โอ้
ว่าโดนนี่โอ้ย
โดนแล้วโดน
หัว pro player Brainrot เว้ยมึงมาดิ
เฮ้ยโอ้เพีย
เฮ้ย 1-0แล้วอ่ะ1-0แล้วอ่ะเดี๋ยว
เออ
เอ้
นี่
ย
เออ เออ เอา
นี่1-1 1-1นี่คือศึกดวลนะครับของนักดาบถามแต้มก่อนแพ้นะมาดิมาดิ
นี่
เฮ้ย อย่าเพิ่งตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
โอ้ยโอ้
นี่ โอ้2-2เว้ยกระเด็นหนอ
กระเด็นเป็นรอยติ้วเลยกู
อะไรหนึ่งแต้มนะ เอ้ย
ไอ้
ใครแพ้เลียตูดหมาเล็ก
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่โดนหรอก
เดี๋ยวก่อนขาเอาก่อนขามาแล้วมาแล้วเล็กมาแล้วมาแล้วนี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไง
ตัว quest นะครับหนึ่งตัว
ไปตัวอะไรนะ
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสู้ทอ
ไปตัวอะไรไม่รู้มันตีกูแล้ว
ต่อไปแมวไงแมวครึ่งปลามันยังไม่มาเลยหรือว่ามันมาแล้ววะมาเอาใหม่เอาใหม่
ได้เลยได้เลย
คือเราต้องทดสอบก่อนนะครับว่าพวกเราเนี่ยมีความสามารถพอหรือเปล่าในการที่จะไปตบเด็กนะอเล็ก
ใช่แล้วถูกต้อง
อเล็กจะเข้าแก๊งผมเนี่ยอเล็กต้องผ่านการฝึกก่อนนะคุณต้องชนะผมให้ได้เว้ย
โอ้ยได้เลย
test clan test clan test clan Brainrot God ไง
test clan Brainrot God
มาดิมานี่มาดิมาดิ
มาดิมาดิ
เอ๊
เออ
เอ๊ เอ๊ เก๋เก๋ผ่านก็ได้ คุณได้อยู่แก๊งผมแล้วอเล็ก
เย้ อย่า
โอ้ย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงทีลุยมาโลมานะครับเราเกิดใหม่ดีกว่าโอ้ยเงินกูหายหมดเลย1
ไง
billion โอ้เล็กผมขอตัวคืนก่อนทำเงินก่อนนะครับโอ้
เอาไปเลย
DIN DIN DUN DUN
ผมจะปกป้องคุณเองนี่ผมจะเป็นแบบเดินนำบริการเราซ้อม
เอ้ยเกะกามากเลย
เอา <laughs> ว่าใจ
มาขอฟาร์มเงินแป๊บนึงอเล็ก
ได้เลย
มานะครับเราขอ test อาวุธก่อนนะ เฮ
โอ้ย้
ยแล้วนี่คืออะไรอะ
โอเคเฮ้ย grappling hook
ระดับ5นี่โอ้โหไอตัวกอโบเฟลโตติโลเชฟกาบาดาดาไอโกโบฟาโตนติโอโลอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนี่นะครับเราได้ปลดล็อกเชฟนะนี่ตัวนี้แหละเจ้าจระเข้เงินพอแล้วเงินพอแล้วผมพร้อมที่จะเกิดใหม่เวล5นะครับเวล5ได้เมดูซ่านะก็คือมันจะเป็นปืนแช่แข็งนะครับ
ติกิโล
rebirth เรียบร้อยผมมีระเบิดเต้นผ้าคลุมล่องหนก็มีว่ะ
จริงนี่เหรอนี่โกงจัด
เมดูซ่าเวล5นี่ว่ะ
โอ้โห
เล็กเล็กกูหายตัวเล็กเล็ก
ต้องใช้อะไร เฮ้ยอยู่ไหน
ตัวไหวตัวได้
โกงมาก
มาพวกเราเตรียมตัวเสร็จแล้วแผนเป็นงี้เล็ก
ว่ามา
คุณเห็นนี่ผมปะระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย
นี่ผมจะโยนให้เต้นก่อนได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเอา
คือเราเนี่ยจะใช้กับดักเว้ยเล็กนี่นะครับกับดักนะครับคือมันจะดักศัตรูประมาณ7วิป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เอางี้เว้ยถ้าผมขโมยบ้านหลังไหนอะอเล็กต้องวางกับดักแถวนี้แต่มันจะเห็นนะดิเราทำไงไม่ให้มันเห็น
เราต้องวางด้านหน้า
เอางี้ดีกว่าเราจะปรับเปลี่ยนแผนการไปตามสถานการณ์นะอเล็กโอเคไหมผมมีผ้าคลุมล่องหนด้วยนี
โอเคได้เลย่
ก๊อตจัดอะขี้โกงจัดอะหายใจดิ
เอ้ย อยู่ไหนวะ
มานะครับตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางเซิร์ฟคุมรบเราต้องคอยปิดบ้านไว้ก่อนนะผมว่าตอนนี้คนน่าจะล่าปากนะถ้าเห็นตัวในบ้านผมเพราะว่ามีระดับก๊อสเลยอเล็กมายัง
กำลังไปไปนึงเอาบาเลริน่าคาปูชิน่าเข้าบ้านก่อน
เร็ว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 เรียบร้อยนะครับผมล็อกฐานแล้วนะแล้วก็เราจะไปซื้อผ้าคลุมซื้อกระดักมากับปืนแล้วก็ปืนใช้ไฟฟ้าแล้วกันผ้าคลุม
มาแล้ว
อะไรเห็นบ้านตรงกลางวะมันมีเดี๋ยวตัวกลางไอ้สองชั้นสองชั้นมันมีลิงมันมีลิงผมต้องการลิงระดับ
ไหนวะ
mythic อเล็กเห็นด้วยมันมีลิง
เจอแล้ว
นู่นไงตรงนู้นบ้านตรงนู้นนู้นไอเบคอนเป็นเจ้าของบ้าน
ไหนลิงมันโอ้ยมึน
บ้านผมอีกกี่วิวะอีก20วิแม่งมีคนรอปะเนี่ยเล็กๆดูดินี่มารอบ้านผมเว้ยมึงทำไอ้ฮะไอ้ดอก
มันรอโดมันรอโดมันรอโด
เล็กเล็กไปรอไปรอไปรอบ้านนั้นมันเปิดประตูยังเปิดแล้วเล็กเปิดแล้วเปิดแล้วเล็กเปิดแล้ว
แล้วเอาปิดแล้ว
standby เอานะเล็กขโมยมานะเล็กขโมยมา
ขโมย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 เอาแล้ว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 กูเตะแล้วเอ้ยได้เลยเตะ
มันมึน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 เล็กมันมึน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 
ผมไม่อยู่ผมไม่อยู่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 
ช่วยกูเล็กช่วยกูช่วยกูอ้าว
เอา
โดนขาอ่ะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนมันมาพ่อมึงไม่เชื่อกูเตะเพื่อนมันมา
โอ้ แผนแตกเลยอเล็กเอาใหม่นะอเล็กอเล็กคอยคุยงานผมนะกูอยู่ในบ้านมันกูอยู่ในบ้านมันอเล็ก
ฮัลโหลออกได้ไหมเนี่ย
ออกไม่ได้ออกไม่ได้เอ้ยผมอยู่ในบ้านมันอเล็กไปดูบ้านผมให้หน่อยเร็ว
ได้เลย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 บ้านคุณเตอีก30วิไม่เป็นไร
บ้านมัน20วิอเล็กมาเลยมาเลยอเล็กขโมยก๊อตดิขโมยก๊อตเนี่ยไอตัวก๊อตเนี่ย
เอาลิงก่อนไหม
ไม่เอาลิงไม่เอาลิงเอาก๊อตก่อนแพงกว่าแพงกว่าเอาหน้านะไอ้10วิ10วิ standby standby เล็กผมต้องมาเล็กเข้ามาเล็กเข้ามา
เอามาดอกเซฟ
เอามันออกเกม ไอ้เป๊กขี้ขาดจัดเลยอ่ะ
โอ้ ขี้ขวยยังวะ
เอาที่นี่เอาที่นี่เล็กเอาที่นี่เอาที่นี่มันเฝ้าเว้ยมันเฝ้าเว้ยมันเฝ้าไอ้บ้านกูบ้านกูบ้านกูผมขังไว้ในบ้านไม่เป็นไรเล็กปล่อยไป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 บ้านมันไปบ้านมันแทนไปบ้านมันแทนบ้านมันอยู่ไหนวะมันชื่ออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
GS GS เช็คมันชื่อ GS มันรีตัวทิ้งเว้ยมันรีตัวทิ้ง <laughs> มันกลัวว่ามันโดนขโมยไอ้คนนี้คนนี้เอ้ยคนนี้แหละคนนี้แหละอีก10 วิเอานะเล็กปล้นนะปล้นนะเดี๋ยวผมคุ้มกันให้
ได้เลยได้เลยโอ้ย
เอามึงจะมาเดินปืนกูทำไมล่ะไปไปปล้นปล้นออกมาตัวแพงสุดตัวแพงสุด
มึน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 หัวไอ้เพื่อนเพื่อน
โอ้ย เป็นอะไรสัตว์ออกไป เล็กมึงทำอะไร
เอาใจเย็นเสียมันโอ้เรียบร้อยเจ๊งเลยโอ้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มึงปล้นนะมึงปล้นนะ
ได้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 
ไปไปปล้นปล้นปล้น
เอาอยู่อยู่ไปแล้ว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 
ไปไปแล้วโอ้โหเอาตัวกากๆมาด้วยเอ้ยตัวแพง5 ล้านไม่เอาวะ
บอมบดีโลโคคดีโลบอมบดีโล
เล็กผมยังอยู่ในบ้านมาอยู่เล็ก
เซ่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 เดี๋ยวผมคุ้มกันบ้านให้
มันระแวงไว้มันระแวงไว้ ไปออกไปเล็กช็อตช็อตมานี่ช็อตมันจัดมานี่ มันด่าว่าอะไรอ่ะ dog เหรอ
บอก dog มันว่า dog
เล็กเล็กขโมยไปแล้วขโมยไปแล้ว
ไอ้บ้านโดนขโมยบ้านโดนขโมย
บ้านกูเล็กบ้านกูบ้านกูบ้านกูเล็กไปตีมันหน่อยไปตีมันหน่อยไปตีมันหน่อย
บ้านผมก็โดนบ้านผมก็โดน ซิง
อีเหี้ยอะไร
ผมเอาตัวมาด้วย
บ้านกู
บ้านเปิดแล้วบ้านเปิดแล้ว
เอาเฮ้ยเดินกูไปแล้วกูไปแล้วกูจะคุมกัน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 ไว้คุมกันมาใกล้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 มันจะมาแล้วไอ้ตรงนั้นมันจะมาตรงนั้นมันจะมา
กันอยู่กันอยู่
เออเออสวย
เอ อ ไปสวย
อะไรแบบมันออกเกมหนีไปเนี่ยเล็กมันงอมแล้วเนี่ย
บ้านเปิดบ้านเปิดบ้านเปิด
เอาดิผมช็อตมันอยู่ขโมยไม่ขโมยไม่ขโมย
นี่เราก็คือ
บุฟเฟ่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 
บุฟเฟ่มาอะไรจุ๊บเปออะไร
มันพิมพ์ใหญ่เลยมันพิมพ์อยู่
รีบอยู่
เอามันออกเกมมันออกเกมเลยเล็กมันแกล้งวันหน้า
เรียบร้อยบ้าน
เอาดิเอาดิเล็กโอ้โหตัวนี้
เอาแล้ว
โอ้ยโว้ยโว้ยโว้ย
เอาเลยกัน
เอ้ ย
ตัว7 ล้าน
โอ้ยตัว7 ล้านทุกคนอิ่มอ่ะไอ้สองชั้นเปิดอยู่อ่ะสองชั้นเปิดอยู่ออกไปแล้วขโมยเล็กก่อนนะเปิดอยู่
ไอ้บ้านผมนี่บ้านผม
อเล็กอเล็กสุดมุมมันมีป้อมปืนด้วยเว้ย
โอ้ย
130 วิก่อนแอบหลังบ้านอีก20 วินะครับป้อมปืนมันจะระเบิดดูชื่อมันดิเล็กชื่อมันโคตรเบียวเลย
ทุ่ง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 ซาฮู
เล็กว่ามันหาแล้วมาเลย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 ผมคุ้มกันให้ขโมยตัวแพงสุด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดีดีทำดีเจอได้ข่มกันอยู่
เฮ้ยโอ้มันเอางู
เฮ้ยเล็กมันหมุนไปซ่าพ่อมึงอ่ะเฮ้ย
มันมีงูมันมีงู
เอาใหม่เล็กเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผมจัดการให้เล็กช็อตมันนะ
ได้เลยได้เลยเอาแล้วเจอแล้ว
ผมเต้นมันอยู่ผมเต้นมันอยู่
เจอแล้วผม
เต้นแล้ว
ไปอยู่ผมไปอยู่
เต้นมันแล้วเต้นแล้วกูเต้นมันกูเต้นมันเล็กกูเต้นมันอยู่กูเต้นมันอยู่เล็กกูเต้นได้ยังคุ้มกันไปเร็วๆเล็กกูเสือละ
เอาไป
มันออกไปแล้วมันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วมีคนขโมย
ไอ้ทุกๆบ้านเปิดอยู่เล็กบ้านเปิดอยู่เล็กคุมกันเล็กคุมกันเล็กคุมกันเล็กเล็ก
เออ
ตายเว้ยมันร้องไห้ได้เลยเล็กตัวมันหายหมดเลยนี่นี่มันอยู่นี่ไอ้ ตอนนี้นะครับ quest เรายังขาดลิงอยู่นะเราจะต้องเอาลิงมา22 วิเล็กมา standby standby เล็ก standby เอานะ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 
เอาเลยเอา
อ้าวมันล็อกมันล็อกมันล็อกกูปลดเองก็ได้วะเล็กได้เว้ยได้เว้ยก็ได้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาตะละตะละล่าเฮ้ยตัวเพลงขอ
เฮ้ยคุณเต้ไม่เข้าไป
ไปไกลเฮ้ยใครมาซื้อว่ามีคนเป็นบล็อกอยู่เฮ้ยแม่งแย่งกันซื้อเนี่ยเชื่อตังหมดเลยปล่อยมันซื้อไปแต่เราขโมยแม่งเลย
นั่นแหละ ไอ้เหี้ยตังหมด
เจอกูแน่
โอเคจริงป่ะ
รอเอานะเล็กมาคุ้มกันนะเล็กมาคุ้มกันอย่าเพิ่งไป
ไอ้บ้านผม
เอาผมเอามาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้ว
โอ้มาแล้วคุณเต้มาแล้ว
คุ้มกัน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 ตีไว้ตีมัน
มันเห็นคุณเต้มันเห็น
ได้หมดแล้วทุกคน ตาลาตาลาลามีคนอยู่ข้างบนบ้านผมมาเล็กเห็นปะมันชื่อทุง01ทุง01ที่นี่มันจะขโมยตัวผมนะครับทุกคนเราจะขโมยตัวที่แพงสุดของมันนะดูสิมันยืนรอที่จะขโมยแต่ละเลยแต่ละล่าผมเลยน่ะอยากไล่จัดอ่ะอันนี้กูขโมยของมึงแล้วเนี่ยมาดิผมจะขโมยตัวมันมาแล้วเราก็จะขายทิ้งนะครับได้ไงมันจะได้ไม่มีเงินทุกคนขายตัวมันทิ้งนะครับเราไปขโมยมาเมื่อกี้ มันก็ยังไม่ไปยังจะเอาให้ได้แล้วตัวเนี้ยอ้าว
เอาแต่ละเรื่องแต่ละล่า
อยู่บ้านหลังสุดท้ายเรียกบ้านหลังสุดท้ายแล้วต้องขโมยคืนเอานะนะเข้านะเข้านะโอ้โหมันล็อกว่า
เฮ้ยผมยิงโดนมันยิงโดนมัน
เฮ้ยมันไปแล้วมันกระเด็นแล้วมันกระเด็นมันกระเด็นมันเต้นมันเต้นมันเต้นมัน
เอา
เฮ้ยเล็กไปขโมยมาไปขโมยมาเฮ้ยดูกูขโมยดูขโมยใหญ่เลย
คุณเต้บอกอยู่บอยคุณเต้
โอ้ยขโมยยากนะครับทุกคนไม่งั้นมี Robux อ่ะเอาล่ะทุกคนถ้าชอบเกมนี้นะครับผมฝากกดไลค์นะบ๊ายบาย